สวัสดีค่ะ พี่เล็กเองนะคะ ขอขอบคุณลูกค้าแล้วก็ผู้ที่ติดตามรับชมรีวิว แล้วก็การแนะนำสินค้าในช่องของพี่เล็กนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้พี่เล็กมีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวที่พี่เล็กเป็นตัวแทนอยู่นะคะ ชื่อว่าโจจูคอลลาเจนนะคะ โจจูคอลลาเจนได้พัฒนา ปรับปรุงรูปแบบแล้วก็สูตรที่ดีขึ้นกว่าเดิมจากตัวเดิมนะคะ เรามาในรูปแบบของเม็ดที่บรรจุอยู่ในกระปุกนะคะ ใน1กระปุกจะมี 33 เม็ดนะคะ สามารถกินได้ 1 เดือนค่ะ กินวันละ 1 เม็ดก่อนนอนนะคะ โจจูคอลลาเจนจะมีคอลลาเจนทั้งหมด 1,000 มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคอลลาเจนที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ กินวันละ 1 เม็ดก่อนนอนเท่านั้นนะคะ เท่านี้ก็เห็นผลดีแล้วค่ะ จากเดิมนะคะที่เราเคยกินแบบที่มันเป็นผงคอลลาเจนที่อยู่ในแคปซูลนะคะ ตอนนี้เราได้พัฒนามาเป็น เม็ดอัดแข็งแบบนี้นะคะ ลักษณะเรียวยาวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กินง่ายค่ะ มีรสหอมหวานนะคะ หวานนิดๆนะคะ หอมหวานละมุนค่ะ ใครที่กินแบบคอลลาเจนเราจะรู้สึกว่ามันคาวหรือว่ากินแล้วเวียนหัวอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้คือเราได้ พัฒนาแล้วนะคะ ปรับปรุงแล้วดีกว่าเดิมค่ะ รับรองว่ากินง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ ประโยชน์ที่ได้จากการกินโจจูคอลลาเจนนะคะ ก็คือผิวจะได้รับความชุ่มชื้นเต่งตึง ไม่โทรมไม่แก่นะคะ ลดสิว ลดความมันบนใบหน้าของเรานะคะ ลดรอยแผลเป็น ฝ้าจางลงนะคะ ผิวแข็งแรง สามารถที่จะออกแดดได้โดยที่แบบไม่หมองคล้ำ ผิวเราก็จะกระจ่างใสขึ้นนะคะ สำหรับคนที่คิดว่าตัวเองผิวไม่ดี ผิวคล้ำนะคะ จริงๆแล้วการที่คนเราผิวคล้ำค่ะ แต่ว่าผิวเนียนแล้วก็มีสุขภาพดี ก็ ไม่ได้ถือว่ามันไม่สวยนะคะ คนผิวคล้ำก็สวยได้ค่ะ ขอแค่มีผิวที่แบบ นุ่มชุ่มชื้นเนียน แล้วก็ใสอะค่ะ ถึงจะแบบเป็นสีคล้ำหรือว่าผิวสีดำ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะกระจ่างใสได้นะคะ โอเคค่ะ โจจูคอลลาเจนของเรานะคะ มีอย.ที่ถูกต้องนะคะ สามารถตรวจสอบเลขอย.ได้เลยค่ะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะได้หนังสือรับรองฮาลาลด้วยนะคะ สามารถที่จะ กินได้สำหรับคนที่ นับถือศาสนาอิสลาม หรือพี่น้องชาวมุสลิมนะคะ สามารถกินได้นะคะ แล้วก็มีใบการันตี ผลงานการวิจัยตัวสารสกัดต่างๆที่ผสมอยู่ในโจจูคอลลาเจนมาเป็นเครื่องการันตีด้วยนะคะ ทีนี้ทำไมลูกค้าถึงกลับมาซื้อซ้ำอีก หลังจากที่ได้ทาน 1 กระปุกหรือทาน 1 เดือนแล้ว เพราะว่า 1 นะคะ จากรีวิวก็คือลดสิว ลดจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆนะคะ แล้วก็ผิวตัวก็จะชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ ลูกค้าถึงได้รับความมั่นใจแล้วก็ซื้อซ้ำนะคะ อันนี้เป็นรีวิวของลูกค้าค่ะ เนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่าจากที่มีสิวแบบ เยอะแล้วก็เป็นแบบ สิวอักเสบนะคะ ก็จะค่อยๆลดลงนะคะ เนี่ยค่ะ กินไปสักระยะหนึ่ง 1-2 กระปุกสิวก็จะลดลงแล้วก็สิวอักเสบน้อยลงค่ะ สำหรับโดยมากนะคะ คนที่เป็นสิวน้อยๆค่ะ กินประมาณ 2 วันสิวก็จะแห้งลงนะคะ แล้วก็ สูตรที่เขากินกันก็คือจะกินเช้า 1 เม็ด เย็น 1 เม็ดนะคะ แบบนี้นะคะ สิวลดลง เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนว่าก่อนทานสิวแบบ อักเสบรุนแรงมากเนี่ยนะคะ สิวที่ฝังรากลึก ค่อยๆลดลง รู้สึกว่าสิวแห้งขึ้นนะคะ เนี่ยรีวิวของลูกค้านะคะ พอกินไปได้สักระยะหนึ่ง 1-2 กระปุกก็จะพบว่าผิวลื่นดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ สำหรับคนที่สงสัยว่ากินได้เฉพาะผู้หญิงหรือเปล่านะคะ ผู้หญิงก็กินได้ ผู้ชายก็กินได้ค่ะ กินได้หมดเลยค่ะ เพื่อเป็นการบำรุงผิวอะเนาะ เนี่ยผู้ชายก็กินนะคะ เนี่ย 4 วันเอง สิวแห้ง แห้งไวมากเลย นะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้า แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ฝ้าจะค่อยๆจางลงนะคะ เนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าปกติแล้วคุณพี่คนนี้ก็คือมีฝ้าหนาเป็นปื้นเลยนะคะ เนี่ยกินแล้วก็จะค่อยๆจางลงนะคะ ส่วนในเรื่องของผิวกาย ผิวกายก็ จะสีแบบ ใสขึ้น ผิวใสขึ้น สี คล้ำก็จะค่อยๆจางลงนะคะ เนี่ยในเรื่องของผิวนะคะ เห็นได้ถึงความแตกต่างเลย สำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ มีรีวิวอันหนึ่งอันนี้ชอบมากเลย ผิวแห้งตรงปาก ปากแห้งนะคะ เนี่ยก่อนกินปากแห้งแตกมากเลย พอกินไปได้สัก1เดือนนะคะ ผิวก็ตรงปากก็ไม่แห้งแตกแล้วนะคะ มีความชุ่มชื้นนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อนะคะ ติดต่อพี่เล็กได้เลยค่ะ พี่เล็กมีบัตรตัวแทนที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีข่าวดีมานะคะว่าในเดือนมีนาคมนี้ บริษัทได้ปรับราคาจากเดิมกระปุกละ 390 บาท เป็นราคานี้ค่ะ 390 บาทเราไม่ขายแล้วนะคะ เราขายที่ 290 บาท เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องๆนะคะ เราเข้าใจว่าอยากสวย อยากสิวลดลง แต่ทุนทรัพย์เราอาจจะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นบริษัทจัด ให้ราคานี้เลยค่ะ 290 บาทค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีโปรโมชั่นอีกนะคะ 1 กระปุก 2 กระปุก ส่งฟรี หรือระบบโอนเงินเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มเท่าไหร่ ยังไงก็ติดต่อพี่เล็กเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ แอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยค่ะ 0921536366 ค่ะ แอดไลน์พี่เล็กเลยนะคะ เบอร์นี้ค่ะ แอดด้วยเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าพี่เล็ก ไม่ได้ แอดเป็นเพื่อนหรือทัก ก่อนอะไรเงี้ย น้องสามารถ แอดไลน์แล้วก็ทักเลยค่ะว่าสวัสดีค่ะพี่เล็กสั่งซื้อโจจูคอลลาเจนนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ส่วนช่องทางหนึ่งนะคะก็คือ Facebook ค่ะ ชื่อ Facebook คณิษฐาหิรัญคำนะคะ ยังไงก็ขอฝากโจจูคอลลาเจนไว้ด้วยนะคะ พี่เล็กอยากให้ลองดู ว่า 1 กระปุกจะเห็นผลไหม แต่โดยมากลูกค้าที่สั่งพี่เล็กนะคะ จะสั่งไป 2 กระปุก เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่วงแรกของการกิน พี่เล็กอยากให้กินเช้า 1 เม็ด เย็น 1 เม็ด ระยะเวลา 7 วัน สรุปว่าน้องก็จะกินไป 14 เม็ดแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในระยะเวลาในการกินประมาณเดือนถึง 1 เดือนครึ่ง ก็สั่งซื้อไปเลย 2 กระปุกจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สนใจก็ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ ยังไงพี่เล็กก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ชมคลิปต่างๆที่พี่เล็กแนะนำสินค้า แล้วก็สั่งซื้อเข้ามานะคะ มีลูกค้าหลายท่านมากที่สั่งซื้อแล้วก็สั่งซ้ำกินเป็นประจำนะคะ ให้ผลตอบรับที่ดีมากว่ากินแล้วผิวดีขึ้นสิวลดลงกระจ่างใสขึ้นจริงๆค่ะพี่เล็กขอบคุณมากๆสำหรับ